น้องนาระอยู่ชั้นป หนึ่งทับเจ็ด ค่ะ มีคุณครูโบเป็นครูประจำชั้น วันนี้ครูโบสั่งพิซซ่ามาให้นักเรียนในห้องทานค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆในห้องตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ มีพิซซ่าหลายหน้าให้เลือกทานเลยค่ะ เด็กๆในห้องมีความสุขที่ได้กินพิซซ่าค่ะ ตัวเองเป็นผู้ปกครองของน้องนาระนะคะ ขอขอบคุณครูโบด้วยค่ะ ที่สั่งพิซซ่าให้เด็กๆได้ทาน เพื่อให้เด็กๆมีกำลังใจในการตั้งใจเรียนหนังสือ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณครูโบค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้น้องภูริกับน้องนาราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูโบอีกครั้งด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามเราด้วยค่ะภาพบรรยากาศการกินพิซซ่าของนักเรียนห้อง ป หนึ่งทับเจ็ด ที่แสนอร่อยที่ครูโบสั่งให้นักเรียนทุกคนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ